สวัสดีครับ นี่คือใบหูเสือนะครับ ใบหูเสือนี่จะช่วยแก้ไอนะครับ เป็นตำรับยาแก้ไอ ไอเรื้อรัง แก้เจ็บคอ คออักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบนะครับ ระบุให้ใช้ สามถึงสี่ ใบ ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตรนะครับ เราจะฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อต้มนะครับหลังจากที่เราต้มเสร็จนะครับ ให้กินครั้งละครึ่งแก้ว วันละสามเวลา เราอาจจะใส่น้ำผึ้งหรือเกลือเล็กน้อยด้วยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มรสชาติ เพราะว่าใบหูเสือเนี่ยจะมีกลิ่นที่ฉุนมากนะครับ โดยให้กินก่อนหรือหลังอาหาร อุ่นเช้าเย็นสักสองวัน ต้มกินเรื่อยๆ จะทำให้อาการไอและเจ็บคอดีขึ้นและหายไปในที่สุดครับ หวังว่าพี่ๆเกษตรกรคงได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ